มิราคูลัส หรืออัญมณีเวทมนต์แห่งพลัง มาพร้อมพลังปริศนาเกินหยั่งรู้ ที่จะส่งผลต่อทุกสรรพสิ่งในโลกใบนี้
In magic.
มิราคูลัสเหล่านี้ดูแลโดยชายชราลึกลับ นามมาสเตอร์ฟู มิราคูลัสเหล่านี้ถูกใช้ปกป้องโลกจากความชั่วร้ายมายาวนานหลายทศวรรษ พลังของมิราคูลัสสามารถเปลี่ยนผู้ที่ถูกเลือกจากคนธรรมดา ให้มีพลังสุดอัศจรรย์กำเนิดเป็นสองสุดยอดซุปเปอร์ฮีโร่ในชื่อ เลดี้บัคและแคทนัว
Bonjour.
What are you supposed to be? A watermelon?
Excuse me?
I'm the new hero in town, here to save the world.
แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ใช้พลังก่อประโยชน์ซูเปอร์วายร้ายนามฮอกมอสผู้แย่งชิงมิราคูลัสแห่งความโกลาหลมาไว้ในครอบครอง เป้าหมายเดียวของมันคือเปลี่ยนทั้งโลกให้กลายเป็นดินแดนหายนะ ชะตากรรมของโลกกำลังสั่นคลอน มีเพียงสองฮีโร่อย่างเลดี้บัคและแคทนัวเท่านั้นที่สามารถพิชิตฮอกมอสและช่วยโลกใบนี้ไว้
Stronger together!
ฮีโร่มหัศจรรย์เลดี้บัคและแคทนัว